เนื่องด้วยช่วงนี้เหล่า pokemongo หลายๆคนนะครับ เกิดการสูญเสียหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจณที่นี้ด้วยนะครับ การที่เราเสียเพื่อนในการเล่น pokemongo เนี่ย ผมว่ามันก็เหมือนเสีย ญาติไปคนหนึ่งนะครับ แต่เราเทรนเนอร์นะครับ ผม อยากให้คุณสู้ต่อไปนะครับ เพื่อ เพื่อคนที่อยู่ต่อ แต่ แต่อย่าท้อนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ สวัสดีครับ ผมก๊อฟ มา ทุกคนครับวันนี้นะครับ เป็นวันของ เจ้า spheal ไม่ใช่อย่างนั้น เอาเป็นว่าผมจะเรียกมันว่าเจ้าอุงอุงนะครับ มีคนหลายๆคนด้วยแถวบ้านกูเนี่ย บอกว่ากูหน้าเหมือนไอ้ตัวเนี้ย พวกมึงว่ากูหน้าเหมือนไหม ไม่เหมือนใช่ไหมล่ะโธ่ถ้าใครคิดว่าเหมือน ลองพิมพ์บอกว่า เหมือนดิ มันไม่เหมือนกัน
ปะโถ
โอเค เรามาดูภารกิจกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราต้องมีภารกิจอะไรบ้าง เริ่มด้วยการจับม่อน จับครั้งหนึ่งก็ได้คูณสาม แล้วก็มีน้ำหอมเปิดครั้งหนึ่งก็ได้สามชั่วโมง แล้วก็เปิดรัวมูดูอีกสามชั่วโมงนะครับ แต่ไม่มีฟักไข่ให้กูอีกอะ เนี่ย เนียนแม่งกวนกวนกวน มึงเจอกู เฮ้ย ส่วนท่า Exclusive Move เย็ดแค่ มีทั้งท่าบนและท่าล่าง ดี แม่งไม่เหมือนไอ้พวกลิซาดอนนี่ที่หาย แทนที่มึงจะมางานเดียว ท่าบนท่าล่าง แม่งร่อมาทีละท่า แม่งเล่นตัวไง ถือว่าตัวเองแบบการ์ดเท่ เลยแบบว่าแบ่งท่า อีกงานหนึ่งท่าหนึ่งอีกงานหนึ่งอีกท่าหนึ่งงาน ท่าบนท่าล่างท่าบนท่าล่าง แล้วก็มีกล่องพิเศษนะ ถามว่าผมซื้อไหม ไม่ซื้อ ผมมีเสาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปห้าครั้ง เราจะเจอตัวอุ๋งอุ๋งนะ มายืนตรงขอบขอบ ไม่รู้แม่งยืนทำบ้าอะไร จ้าไม้กวาดจ้า ถ้าเป็นตัวน้ำแข็งอย่างเงี้ย ที่จริงอ่ะ เราต้องไปเล่นพวกเมืองหิมะอะไรอย่างงี้ แต่บ้านเราไม่มี ดังนั้น สถานที่ที่น่าจะไปเล่นที่สุดนะครับ และใกล้บ้านผมที่สุดนั่นก็คือ สวนจตุจักรมันมีสถานที่ใกล้น้ำเผื่อเราจะได้ร้อยนะ น้ำน้ำแข็งมันก็เหมือนกันแหละ เออคล้ายๆกัน คิดว่ามันไปโฟกัสอะไรวะนะ น้ำกับน้ำแข็งมันก็ใกล้ๆกันแหละ อยู่ในสวนนะผมว่าตัวเยอะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เวลา ไอ้เหี้ยลืมไปไม่มีนาฬิกา ตอนนี้น่าจะประมาณดูจากแสงอาทิตย์ที่เข้ามาทางหน้าต่างของผมแล้วเนี่ย น่าจะประมาณสิบโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ สวนจตุจักร
ครับไปถ่ายทำวิดีโอหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
เป็นกล้องอะไรครับผม
กล้องวีกล้องวิดีโอกับกล้องถ่ายภาพ
อ๋อเขางดถ่ายภาพในนี้นะครับนอกจากภาพนิ่ง
ถ่ายภาพนิ่งได้
ภาพวิดีโอเขาห้ามถ่าย
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมฮะ ดูเหมือนว่าเราจะถ่ายทำในสวนจตุจักรไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปถ่ายตรง สวนจตุจักรที่มีตลาดนัดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เขาไม่ถ่ายเราก็ไม่ถ่าย
ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวดีขึ้นนะให้เพลงเยียวยาช่วยปลอบใจ
แต่วันนี้เรามีภารกิจก็คือจับ shiny ให้เยอะที่สุดนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าผมจะได้ shiny กี่ตัวนะครับวันนี้ แล้วก็ การ อีโว ไอ้ท่าพิเศษตัวเนี้ยมันทดเวลาบาดเจ็บให้ถึงหนึ่งทุ่มนะ หลังจากที่มันปล่อย shiny ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยและที่จริงงาน Com Day อย่างเงี้ยเราต้องมี buddy นะเว้ย เดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูว่าผมจะเจอ buddy หรือเปล่านะครับเพื่อที่เราจะได้ trade เอาลัคกี้นะเป็นตัวที่เราจะได้เอามา พี วี พี กันในช่วงเวลาพิเศษอย่างเงี้ยเราก็จะได้ท่าพิเศษสองท่าไงที่มันบอกอะโอเคนั้นเดี๋ยวเราไป เจอกันในตลาดนัดจตุจักร ว้าว ตอนนี้เราก็ถึงหลักที่มั่นแล้วนะครับทุกคนตรงสวนจตุจักรเนี่ยมันก็จะมียิมยิมหนึ่งเว้ย ที่ทุกคนเวลานัดกันนะจะสับสนว่าเฮ้ยตรงไหนวะบางคนก็ไปสวนจตุจักรบางคนก็มาตลาดนัดสวนจักรแต่ตอนนี้หอนาฬิกามี เมกาครับผม เดี๋ยวเรามาตีกันดีกว่าแล้วมันจะมีเพื่อนตีไหมเนี่ย ไม่มีคนเราต้องเข้าไปแหย่ล่อก่อนต้องมีคนเข้าตามครูมาเหรอวะ แต่ตรงรอบๆนี่ผมยังไม่เห็นเทรนเนอร์เลยนะเดี๋ยวลองเรียกก่อนพักพวกหมดแล้วโควต้าห้าคน ยังไม่มีคนตามครูมาเลย จะรอดไหมเนี่ยอย่างน้อยต้องสี่คนอ่ะ สงสัยรอบแรกจะแป้วเดี๋ยวไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอารอบใหม่ อ่า ทีมโกเรตปาร์ตี้ผมพร้อมแล้วเว้ยไม่มีคนไม่เป็นไรเราเรียกพวกมาได้ คนหายไปเยอะเลยนะในตลาดนั้นเนี่ยผมว่ามันก็มีส่วนนะครับของพิษโควิดด้วยแล้วก็การที่ รอเอานักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศ ยากขึ้น นี่เป็นไงพักพวกเฮ้ยมีคนบินมาเว้ยถ้าคนบินมาเนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัวแวบๆอ่าไม่บินมาแล้วเว้ยเนี่ยบินมาอย่างเงี้ยตัวแบบเพื่อนเรา มันจะแวบๆเว้ยสังเกตได้แต่ตอนเนี้ยไม่มีคนอยู่แถวนี้แล้วอากาศแม่งร้อนตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงครึ่งสงสัยวันนี้กูจะไม่มีเพื่อนเทรดว่ะไม่เป็นไรผมมีตัวสำรองไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวผมอะเก็บไว้เยอะขนาดไหนแล้วแต่ผมไม่ค่อยดันเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่ตัวผมก็ดีอยู่แล้วอะไม่ต้องดันอะไรมากค่าพิเศษเพียบโวก็โวพวกคอมเดย์นะส่วนใหญ่แต่ตัวนี้แม่งเท่ว่ะเมกาพวกฝรั่งชอบเก็บกันเยอะนะแต่ไม่รู้ว่าคนไทยสนใจบ้างหรือเปล่าแต่น่าจะเห่อช่วงแรกอะสองสามวันพอได้ candy mega ก็ เลิกเห่อแล้ว ไม่มีอะไรทำกันไง ผ่านบัตรกันเล่น เฮียเด็กมองหน้ากูแต่ คนแถวบ้านแม่งก็ตายหาหมดแล้วมั้งนะแม่งไม่เล่นกันสักคนเลยแต่ก่อนเว้ยเฮียปีแรกๆสองปีแรกเนี่ย ไอ้เฮียมึงจะขึ้นยิมนี่แย่งกันขึ้นเว้ยเฮียตอนนั้นสัก ร้อยเหรียญมั้ง ไอ้เฮียมึงประมาณห้านาทีตีลงห้านาทีตีลงไอ้เฮียทั้งวันอ่ะเดี๋ยวนี้นะไอ้เฮียต้องกราบอ่ะเฮ้ยมึงมาตีกูลงหน่อยเถอะนะครับ ช่วยมาตีกูลงหน่อยกูจะเอาคอยแทบกราบอ่ะคนแถวบ้านคนที่แบบคนละสีกันอ่ะต้องกราบมันอ่ะว่าเฮ้ยมึงมาช่วยตีกูลงหน่อยนะกูมีสีเดียวกูมีไอดีเดียว ชิบหาย ไหนมาดูดิได้ shiny ป่ะแต่ตัวเนี้ยผมได้ shiny เป็น Shadow ป่ะก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูผมจำไม่ได้ว่ะว่าผมได้ shiny เป็น Shadow หรือเปล่าแต่ประเด็นตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ร้อยเลย เย็ดแค่ แต่งตัวเท่ผมก็อย่างเงี้ยแหละครับ คนมันเท่อะ ตีหกคนได้สามคนเนียนแม่งไม่ใจเลยได้หกสิบ mega candy แล้วก็สิบสองบอลโยนสบายสบาย ไม่ได้ shiny ว่ะ ไม่เป็นไร บางทีไม่โยนไม่เข้ากรอบแม่งก็ได้นะเว้ย เนี่ย กูโยนไม่เข้ากรอบเห็นไหม แต่เปอร์เซ็นต์การโยนได้เนี่ยมันจะสูงขึ้นเว้ยถ้าเราเวลเยอะนะครับบางคนแบบว่า ยังไม่เข้าใจว่าทำไมบางทีผมก็ได้บางทีผมก็ไม่ได้บางทีผมโยน Excellent แล้วทำไมมันยังไม่ได้วะ มันขึ้นอยู่กับเกมล้วนๆเลยเว้ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา มันขึ้นอยู่กับเกมนะครับ ว่ามันอยากจะให้หรือไม่อยากให้ เหมือนร้อยมึงอะไอ้เหี้ยร้อย บางคนอยากได้ร้อยแม่งก็ยังไม่ได้เลยโอเคตอนนี้เราก็จับเสร็จแล้ว นะ ไอ วี ก็งั้นๆเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวนี้หายากหน่อย เก็บเอา candy นะครับเพื่อไป อี โว แต่ตัวนี้ trade แล้วก็ อี โว ฟรีนะไม่ต้องเสีย candy สักเม็ด ไอไดโนเสาร์นกหินชื่ออะไรวะ เอ อี อาร์ ดูดิ ได้มาสองตัวโหธรรมดาไม่ชอบได้อะครับไม่รู้เป็นโรคอะไรนะสงสัยเลเวลห้าสิบแล้วก็อย่างเงี้ยครับ ได้ตัวดีๆอ่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจเว้ย ไข่ดำมาอีกแล้ว อยู่ตรงหน้าสวนอันนี้เราไปตีได้นะก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงแล้วกันปล่อยไปตีนู่นน่ะตอนนี้มาดูตัวกันก่อนเดี๋ยวว่าตอนนี้เราได้ shiny กี่ตัวละสงสัยวันนี้ไม่มีคน trade ด้วยว่ะเฮียอากาศตรงนี้แม่งร้อนจัดตอนนั้นปล่อยไอ้อุ๋งอุ๋งมาเป็น shiny ตอนแรกแม่งแทบไม่ได้เลยว่ะหายากยากถ้าผ่านอีเวนต์นี้ไปเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอินเน่าแล้ว ตอนนี้ผมได้หนึ่งตัว สองตัวสามตัวตัวที่สามนี่ฝากขึ้นยิมไป นี่ผ่านมาครึ่งวันแล้วตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วได้มาสามตัวหวังว่าไอ้ท้ายๆชั่วโมงเนี่ย มันจะปล่อยเยอะขึ้นนะ ถึงยิมปุ๊บ ไม่มีคนเมื่อกี้แม่งมีคนสิบห้าคนที่ผาย ไม่เป็นไร เข้าทีหลังดังกว่าสงสัยได้ไปจำที่เดิมเว้ยเฮ้ยเชี่ยมีคนเข้ามาแล้วต้องมีคนเล่นกับกูบ้างล่ะเมื่อกี้สิบห้าคนแม่งมาจากไหนวะแม่งบินมาแน่เลยไอตัวแมลงเหล็กนี่ก็ใช้ไฟตีกันนะเทรนเนอร์แถวนี้ก็ไม่มีแต่เมื่อกี้ก่อนที่เราจะเข้ายิมนะเว้ยก่อนที่ผมจะกดอัดอ่ะ มันมีห้าคนเว้ยไม่รู้แม่งบินมาตีอย่างไหนกันเยอะแยะหมดเฮ้ยแต่ที่จริงนั่งนี้แม่งก็เย็นนะเว้ยนะนี่เจอหมาไฟหมาไฟไม่ค่อยได้ใช้งานเลยแต่ตอนแรกๆเนี่ย ไอ้เหี้ยแย่งกันชิบหายเลยไอ้ตอนนั้นผมจำได้ว่าหมาไฟใช้นี่ตัวแรกๆ ต้องวิ่งไปเว้ยโคตรเหนื่อยอะตอนนั้นไม่รู้กูจะวิ่งไปทำหาเออช่วงแรกลืมไปไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ปล่อยใช้นี่เดี๋ยวแม่งก็ค่อยปล่อยช่วงเฮอร์หมอยใครอยากได้ร้อยก็เอาให้ เอาให้เต็มที่หลังสีเหลืองนะครับเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกแต่เราคงรอใช้นี่กัน
Yes! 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 Yes!
โอ้ยเหลือห้าบอลแล้ว บอกเลยไม่หวั่นหรอก จะบินไหมเนี่ย เฮ้ย อย่านะ เอาเบอร์รี่ทองก็ได้เบอร์รี่ทองไปแดกอ่ะไม่เปลืองแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไอ้เหี้ยเหลือลูกสุดท้าย ชิบหายงานนี้ ค่อยๆแล้วโจมตีมาแล้วเราก็โยน ไอ้เหี้ยมันหลอกมันหลอกไปสาดหลอก ไม่แดกกูหรอก มา มาดิ มาดิ ลูกสุดท้ายแล้วแม่งเรียกตัวเออ โดนด้วย ใช่ไหม ไอ้เหี้ย เฮียตีบอสเสร็จ จับบอสไม่ได้อีก เฮียเครียด หาอะไรเย็นๆแดกดีกว่า ช่วงนี้คนมาเดินเยอะไหมครับ
อืมเงียบค่ะ
เงียบเลยเหรอ
เงียบประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ
ตั้งแต่หลังปีใหม่อะเงียบมาก
ตอนที่เขาไม่ให้พวกต่างชาติเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ต่างชาติต่างชาติเท่าเดิมนะ
ต่างชาติเท่าเดิมเหรอ
แต่คนไทยอะน้อยลงแต่คนไทยคือหายไปเลย ก่อนปีใหม่ยังได้อยู่นะ
แล้วร้านเปิดเท่าเดิมป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ด้วย
ไม่เลย
อืม
แล้วพวกค่าที่อะครับ
ค่าที่ ก็ยังไงอะคะ
เขาลดเขาลดให้ลงไหม
ก็มีบ้างนะบางร้านเขาก็ลด จริงมันก็ลดมานานแล้วนะลดตั้งแต่ช่วงช่วงโควิดก็ลดลดขึ้นขึ้นลดลดขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยแหละ
แล้ว ตาม
ตามสถานการณ์ใช่เออเขาก็ลดลดขึ้นขึ้นแล้ว
มาตรการรัฐ
เกิดเนาะ
โยเกิร์ตนมเนาะ
ครับ โยเกิร์ตเพื่อสุขภาพครับ
เพื่อระบบย่อยอาหาร
ผมไม่ได้มานานแล้วไง
เหรอ
ประมาณเกือบเกือบครึ่งปีใช่ไม่ไม่ไม่มีคนเลยอะ
มันจะรู้สึกแตกต่างไปเลยนะถ้าไม่ได้มา มันจะรู้สึกแตกต่างไปมากเลยล่ะแต่ว่าจะมีต่างชาติก็จะมีแค่พวกโซนยุโรปนะ
อ๋อ
เพราะว่าเอเชียแบบจีนเกาหลีไงมันยังเข้าไม่ค่อยได้ใช่ไหม
แล้วอย่างนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ตลาดก็เปิดแปดโมงนาที
แปดโมง
แปดโมงปิดประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วยังมีตลาดตอนคืนอยู่ปะ
วันศุกร์ไม่มีแล้วตั้งแต่ที่เขาล็อกดาวน์รอบแรกอะที่เขาไม่ให้ที่ให้กลับบ้านก่อนสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มมันก็ไม่มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะ
ไม่มีแล้ว ครับ ก็ไม่มีเลย
แต่รอบแรกแล้วนะแต่โควิดรอบแรกอะ
อ่ะฮะ แล้วยังมีพวกตลาดไอเขาเรียกอะไร
ก็ไม่มีตลาดกลาง ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่อังคารพุธพฤหัสแต่ว่าเวลามันก็จะเปลี่ยนไปเพราะอย่างปกติตลาดต้นไม้วันอังคารมันจะขายได้ถึง
อ๋อ
ห้าทุ่มใช่ไหม ตอนนี้ก็คือสองทุ่ม
โอเคครับ
อืมเปลี่ยนไปหมดเลยห้าสิบบาทค่ะ
เท่าไหร่ครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่กินกัน บอสตัวสุดท้ายของวันนี้เว้ย เป็นเมกาแล้วกันสงสัยวันนี้จะหาเพื่อนเทรดไม่ได้แล้ววะวันนี้มันเป็นอะไรที่เหนื่อยยาก ต้องให้เธอแก้ รู้ก็รู้ว่าชอบแต่ให้มันพูดไม่ได้
แต่ถ้าเธอช่วยมันก็ง่าย อะไรก็คงไม่ยาก
ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอตียิมนี้เป็นยิมสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเราได้ shiny ไปกี่ตัวแล้ว เดี๋ยวหาเทรนเนอร์แถวนี้ก่อนไม่มี มีเปล่า ไม่มีว่ะมานั่งใต้บันไดดีกว่าเย็นๆได้ shiny อุ๋งๆมาเยอะแล้ว คราวนี้เรามาลุ้น shiny นกเสาหินดำกับ คราวนี้เรามาลุ้น shiny ไดโนเสาร์หินกันดีกว่า มีป่ะ สรุปกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราได้ shiny กันกี่ตัวนะครับ หาว่า shiny ปั๊บ สามหกเก้าสิบสอง สิบสามตัวนะครับ อันนี้โกพัดเกือบหมดนะ แล้วก็ได้จาก quest มาหนึ่งที่ผม ทำได้นะครับ ตอนที่ไปนั่งพักมา แต่ก็ ไม่มีเพื่อน trade อีกแล้วอะ ไอ้เหี้ยหายากชิบหายเลย แต่ก่อนว่ามีเยอะแยะ เดี๋ยวนี้โล่งโลขนาดรัวยังไม่มีอ่ะดูดิรัวมีอันเดียวเพิ่งมาเปิดป่าวะเนี่ยแต่ดูรอบๆดิตรงสวนจตุจักรอ่ะ ไอ้เหี้ยบานเลยว่ะหรือว่าเขาย้ายที่กันวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยได้มาแถวนี้ตั้งแต่มีช่วงโควิดอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยผมก็ไม่กล้ามาได้ถามป้าร้านน้ำก็ป้าก็บอกว่าแถวในตอกซอกซอยลึกๆเข้าไปเนี่ย คนก็มาน้อยลงเว้ย แต่คนแถวเนี้ยบอกว่าฝรั่งเดินเยอะขึ้นนะ แต่ฝรั่งก็กำลังจะกลับกันแต่คนไทยก็ไม่กล้าเข้าไปเดินนะครับเพราะว่าเห็นฝรั่งเดินเยอะหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ นะแต่คนที่อยู่ที่เนี่ย confirm ว่าฝรั่งเดินเยอะฝรั่งแบบว่าโอ้ Amazing Thailand แย่แค่ ก็วันนี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการ Evo นะครับผมกะว่าจะโวสามตัวเอาไว้ trade แล้วก็ ไอ้พวก ซี พี น้อยๆเนี่ยเอาไว้อีกสองตัวนะครับแล้วที่เหลือก็ไป trade เล่นหรือว่าใครอยากได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ trade ขำๆได้นะ ก็ trade trade ไปเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเหลือไปก็เท่านั้นนะครับไอ้พวกที่เก็บว่าเกินยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเกินไป กระเป๋ามันจะล้นเปล่าๆเนี่ยวันนี้ผม เหลือกระเป๋าไว้ห้าร้อยกว่าตัวนะตอนนี้ก็จับไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าตัว แล้วที่เหลือๆเนี่ยคือผมลบไปบางส่วนแล้วนะ คัดแต่ตัวประมาณ ซี พี สามร้อย สี่ร้อย อัพอ่ะบางทีเราเหลือ ซี พี น้อยๆบางคนเขาแบบว่าอีไม่อยากรับอ่ะ ซี พี มันน้อยเกินไป มันใช้ไม่ได้มันเอาไป พี วี พี ไม่ได้ไม่ได้ ตรงดัตเนี่ยมันน้อยเนี่ยเนี่ยตรง power up อ่ะ เนี่ยถ้า ซี พี น้อยๆเห็นป่ะ ดัตมันน้อยไม่ได้ครับ นี่ต้อง ซี พี เยอะๆนี่เท่าไหร่ ซี พี หกร้อยเห็นป่ะ สี่พันห้าร้อย ต้องใช้ดัต สี่พันห้าร้อย ในการอัพนะครับต้องขนาดนั้นทุกคนเป็นบ้างไหมต้องเอาดัตเยอะๆนะครับ ซี พี เยอะเพื่อมาเทรด นะครับผมก็เลยต้องคัดหน่อยนึงนะ เผื่อแบบว่าใครแบบเขาไม่ได้เรียกว่าเรื่องมากดิเขาเรียกว่าเอาตัวดีๆมาแลกกันอะไรอย่างนี้แต่ผมว่าเยอะเยอะเกิน นี่ ซี พี เจ็ดร้อยเนี่ยดัต สี่พันห้าร้อย ผมว่า สี่พันห้าร้อย นี่ก็สูงสูงสุดแล้วนะโอเควันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละไอ้บอสห้าดาวเนี่ยเดี๋ยวผมไปเคลียร์ทีหลัง นะครับแล้วก็ไอ้การโวเนี่ย เออผมลองโวเล่นแล้วผมลองโวดูว่า มันจะได้ทั้งสองท่าเลยป่ะวะเพราะว่าไอ้ครั้งก่อนๆน่ะมันโวได้ทีละท่าเว้ย นี่ ผมมีร้อยตัวหนึ่งลองโวไว้แล้วนี่โจ๊กเกอร์แฟมิลี่เห็นนะได้ท่าใหม่สองท่าเลยท่าบนและท่าล่าง ถือว่าใช้ได้ อีเวนต์นี้โอเคนะ ได้ท่าพิเศษท่าบนและท่าล่างมันปล่อยท่าไวขึ้นนะเก็บไว้โวท่าพิเศษเลยเนี่ยตั้งแต่สองพันสิบเจ็ดเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วเว้ยว่าวันนี้มันต้องมาถึงมันต้องมีท่าพิเศษเป็นไงเก่งปะล่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ององร้อยกู โวไม่ได้เฮียไม่รู้ทำทำไมมันน่าจะมีแบบว่าไอเทมด้วย ดึง ดึงเชือกออก แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็อย่าลืมฝากร้านผมด้วยนะใน Instagram ชื่อ golf underscore mawa แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการก้าวเดินต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บาย